ยตัวนี้บ่ลูกบ่อู้ตัวนี้มันอ้วนน่ารักฝนตกอีกแล้วหมาสิออกไปเหี่ยวกับบ่ได้ไปหมาจื้นมันจื้นบ่แค่โอ้ยมันจื้นเด้อแม่เอ้ยบ่อยากออกไปเลยแม่หันหน้ามาหาแม่ได้ไหมล่ะมาพี่หาแม่หันมาหาแม่จื้นคุณนะฝนกับบ่หยุดให้เฮาไปทำงานเลยเนาะไก่กับบ่ทันได้เกียร์หมากับบ่ทันได้เกียร์งานกับบ่ทันได้ไปเฮ็ดสามมื้อแล้วฝนตกแล้วก็มีธุระอีกเดี๋ยวแม่สิเกียร์ข้าวหมาก่อนก็มีต้มเนื้อคือเก่าต้มเนื้อกับข้าวต้มมาละเกียร์ข้าวหมาแป๊บนึงเนาะเงยหน้าขึ้นเอาไปได้บัดนี้หมุนตัวผู้ใดเป็นลูกรักวะนี่ใครลูกรักวะใครวะอู้ยตัวนี้บ่ลูกบ่อู้ตัวนี้มันอ้วนน่ารักคักเว้ยหันหน้ามาหาแม่กันน่ะตัวนี้มันเก่ามาลูกมาตัวนี้แค่มานมนมนมหนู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 ว้ายหนูว้านั่งลงนั่งหนูอยู่ไสหนูมานี่มานี่หนูอยู่พี่นั่งลงนั่งลงหนูนั่งนั่งหนูนั่งลงนั่งเออนั่งลงหนูเกาบัดนี้เออเกาบ่เคยได้เวลาว่างเลยตัวนี้เกาไปเรื่อยๆเกาหนูให้หนูหนูอยู่ไหนหนูเอานั่งเอาลำยองอือลำยองสวัสดีค่ะฝนตกบ่หยุดมันลิ่นแต่ก็ไปบ่ได้มันลิ่นเพราะว่าคันรถรถจอดตากฝนรถก็สตาร์ทบ่ติดทันทีฝนลิ่นฝนลิ่นเลยฝนลิ่นอืมเตี้ยมานี่มานี่นั่งนั่งนั่งกับแม่เออเลี้ยงมาห้าปีเฮ็ดหยังก็บ่เป็นนั่งได้อย่างเดียวขอมือก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่เป็นบอกนั่งก็ได้ได้ได้แต่นั่งอันนั้นก็เกาอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็เตี้ยอย่างเดียวเตี้ยอย่างเดียวข้าวแลงก็บ่กินกินแต่ข้าวสวยเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เนาะเฮ็ดข้าวให้เกินมานี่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 เตี้ยมานี่เออนั่งนั่งบัดนั่งนั่งสิสั่งนั่งเอออู้ยจะคว่ำคักนั่งเป็นเก่งคักเลี้ยงมาห้าปีมานี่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 หาแม่เอาขนมมาฮะมานี่เกาอย่างเดียวอันนั้นเกาอย่างเดียวจืนมากๆเลย ปวดเหี่ยว อดเอา ฝนตกมา ไปเช็ดตัว ลงน้ำหง มาบัดนี้ เขาเมีย เขาเมียพี่ เบิ้ง เดี๋ยวธรรมดาได้ต้องปล่อย เขาเมีย เบิ้งกันนะเบิ้ง เบิ้ง นั่งรอกินข้าวนั่นนั่นของคนกินบ่ได้อันนั้น นั่ง นั่ง เออ นั่ง โอ้อีแค่มันเตรียมแล้ว มันเตรียมเนาะ เตรียมกินข้าวแล้ว หันหน้ามาแน่ นั่งกะสินั่งกะทากินจังสี่แล้วเถอะเว้ย แปดโมงแม่เฮ็ด ไก่กับหานมันให้กินเที่ยงแต่ละมื้อ นั่งรอ อืมฝ่าห้อง นั่งฟังฝ่า ว่าสิปั่นผ้า ฝนกะตก ปั่นพอเครื่องบ่พัง ซักเอาได้อยู่ แต่ว่า <coughs> ปั่นพอเครื่องบ่พัง สิบมื้อเทื่อ อืม เอาแก๊สเข้ามาไว้นี่เพราะว่า <coughs> คานออกไปประตูกะมุ่น ประตูมุ่นอีก เปิดหน้าเปิดหลังย่างสิ่งน้อยๆไว้ถ้าล้างถ้วย แต่ว่ามันสิต่อท่อออกไปจั่งใดวะ เงินก็บ่เข้าบ่ได้นำหมู่ดอก จักหยัง อะไรอะไรก็กรู ตกให้หยุดให้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแหน่ฝนก็ได้ นั่งอยู่นี่ล่ะ เกียหมาให้กินค่อยไป ข้าวก็บ่ได้นึ่งว่าจะไปหุง หมาก็กินข้าวต้มเอา มันรินบ่เป็นตาไปแหม เก็บเห็ดก็อยากไปอยู่เดะ เพราะว่าไปนาเห็นเห็ดอยู่นำข้างหนทาง เห็ดดินแหม มันสิมีต้นสาดอยู่หม้องข้างหนทางเลาะเรือนยาย มีฮอดเห็ดดิน เห็ดถ่านแหม แต่ว่ามันมีขี้หมาแหมอยู่ข้างหนทางเลยบ่อยากเก็บ นั่งลงนั่งมานี่มานี่ มานี่เบิ่งกันนะ มานี่กันนะ มานี่นี่ เอาไปหยาดของผมมันบัดนี้นั่งลง หยาดของผมมันนั่งลงนั่ง เห็นเขาใส่ของผม อิจฉา อย่ายุ่งกับเขา นั่งลงแคะแคะนั่งลงมันบ่เอาดอกนั่งลงแมวให้เตี้ยมา มานี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเตี้ยมานี่ มานี่ เบิ่งกันนะมึงสิเอามานี่บ่ของผมเอามาคืนเดี๋ยวนี้ เอามาคืนเดี๋ยวนี้ เอามาคืนเดี๋ยวนี้ มานี่ มานั่งกับแม่เอาของผมมานี่ มานี่นั่งลงมัน นั่ง นั่งมันบ่เอาดอก นั่งลง เออ น่ะ เออ เออ โวยวายได้บัด อย่าไปดมดากมันเด้ สกปรก นั่งลงเตี้ย นั่งลง มันบ่เอาดอกของผม นั่งลง นั่ง นั่งลง เอาของผมมา เออ ญาติของผมกัน ให้มันใส่นำแหน่ มันอยากงาม เออ ใส่นำกัน มึงก็มีแต่เกาอย่างเดียว เกาอย่างเดียวเลยมึงน่ะ เตี้ยมานี่ เอา มึงสิเอามาบ่ของผม เอามาคืนเดี๋ยวนี้ เบื่อ เอ้า เอ้า กระโดดเฮ็ดหยัง นั่งลงดีๆ เออ ตัวนั้นไปหาข้าวแห้งมากินพลางๆ นั่งลงดีๆ แม่เฮ็ดให้